เปิ้ลนาครสูญเสียพี่ชายที่เคารพไหนว่าเราจะสู้โควิด -19 ไปด้วยกัน เรียกได้ว่าทางด้านของเปิ้ลเองออกมาเผยข่าวเศร้าใจหาย เผยเฟซบุ๊กของเปิ้ลนาครเป็นการสูญเสียพิเชฐ เสร็จธุระ แชมป์โลกเจ็ตสกีคนแรกของประเทศไทย นักแข่งทั่วโลกต้องรู้จักผู้ชายคนนี้ค่ะ พวกเขาไม่มีวันลืมพี่ชายคนนี้ ขอให้พี่หลับให้สบาย คำสอนของพี่จะขอส่งต่อให้กับลูกหลานต่อไปไหนใครบอกว่าจะแข่งขันกันจนกว่าเราจะแก่ไปด้วยกัน โควิด -19 พิเชฐ เสร็จธุระแชมป์โลกเจ็ตสกีคนแรกของประเทศไทย ตำนานแชมป์เจ็ตสกี และนักแข่งเรือฟอร์มูล่าวันคนแรกของประเทศ และอีกหลายแชมป์ที่นักแข่งทั่วโลกรู้จักเขาคนนี้ พวกเราจะไม่มีวันลืมพี่ชายคนนี้ คนที่เป็นทั้งครู เป็นคู่แข่งที่เราแข่งกันมาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอด 22 ปี ในสนามแข่งขันนี้ผมเข้าใจวงการนักแข่งใหม่ๆ ผมจำได้ดี พี่กับผมชิงลุ้นแชมป์ประเทศไทยกัน ผมแซงพี่ได้ พี่แซงกลับมาสะบัดน้ำใส่ผม ตอนนั้นเนี่ยผมโมโหมาก แล้วเราก็เล่นนอกเกมกัน ขับไล่กันไปมา ชนเบียดกันไปมา เป็นนักแข่งใหม่ใจเนี่ยยังไม่เป็นนักกีฬาอาชีพพอลงเจ็ตสกีมาตรงปลีเข้าไปหาพร้อมบวกเลย แต่สิ่งหนึ่งที่แชมป์โลกคนนี้ทำคือถอดหมวกออกมาแล้วยิ้ม เอามือมากอดคอแล้วพูดว่าใจเย็นเปิ้ล ในสนามแข่งเราคือศัตรูกัน ถอดหมวกมาเราก็คือเพื่อนกัน หลังจากนั้นก็มีอีกหลายคำสอนมากมายที่ได้เทคนิคจากพี่ ขอบคุณในทุกๆโอกาส งานนี้ทางทีมงานเอง ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยค่ะ